คราวนี้เรามาดูเรื่องของ uh, qualitative สิ่งที่เราจะให้เวลา กันมากหน่อยในตัวสัมมนาวันนี้นะครับ ตัว qualitative เนี่ยอย่างที่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวเลขหรือจำนวนหรือปริมาณนะครับ แต่เน้นในเรื่องของคุณค่า นะฮะคุณค่างานคุณค่าประสบการณ์ คุณค่าไอเดียที่เราได้นำเสนอนะครับ ส่วนสิ่งแรกที่เราจะต้องมาเริ่มต้น เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของคุณค่าเรื่องของ value เรื่องของเขาจะประเมินว่าเราน่าสนใจแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะ เราก็ต้องมาดูหน่อยว่าไอ้คนที่จะอ่านเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครบ้างนะครับ คนที่จะอ่านของเราเนี่ย มีใครนะฮะ so เรามาทำความรู้จักกับ คนเหล่านี้นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เสก็จะ interact มาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะพอพอพอทราบนะฮะคริสตินมอสเนี่ยก็เป็น Director of Admissions คนที่ สาม ละที่ที่เข้ามาดูแล Stanford นะฮะ Stanford Business School นะครับใส่ก็ work มาอย่างที่ว่าประมาณนี่เข้าทศวรรษที่สามนะแต่ละคนเนี่ยทำอยู่ประมาณเป็นช่วงเวลา สิบ ปีนะพวกนี้ทำแบบระยะยาวเป็น Director สิบ ปี คนแรกก็ Marie Mucchini นะฮะตั้งแต่ nineties to like uh, mid two thousand หลังจากนั้นก็ Derek Bolton ก็ สิบ ปีนะฮะแล้วก็คริสตินมอสก็มาประมาณน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ที่จะย้ายมาจาก Harvard so สิ่งที่เราเริ่มเห็นที่ Stanford ก็คือว่าด้วย flavor ด้วย mindset หรือ attitude เนี่ยเริ่มมีกลิ่นอายของ Harvard เข้ามานิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้เวลาพูดถึง Stanford เนี่ยก็คือจะแบบเป็นเพื่อสังคมเพื่อ โลกเพื่อแบบ เพื่อช่วยเหลือคนอื่น เพื่ออะไรที่แบบมันใสๆอะไรเงี้ยนะฮะ มาตลอดนะพอมีคริสตินมอสมาเนี่ย Harvard นี่ค่อนข้างจะ corporate ค่อนข้างจะ commercial นิดนึง เขาก็จะเริ่มดูและให้ความสำคัญกับสิ่งเช่นแบบ พี อี private equity venture capital ในเรื่องของเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งนะฮะ so เทรนด์เริ่มที่จะเปลี่ยน so เราก็ต้องแบบเรียกว่า adjust approach ของเราได้ ให้ตามเขาทัน เพราะเราจะรู้ mindset ของเขานะฮะ เวลาเรา adjust ตาม angle ของตัว ตัว mindset ของคนที่อ่านหรือกรรมการที่เป็นเบอร์หนึ่งของเขาเนี่ย ผลที่ประสบความสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ เช่นเดียวกันถ้าถัดมารอดกาเซีย รอดกาเซียเรียกว่าเคยครองบัลลังก์ของที่ เอ็ม ไอ ที Sloan มา สามสิบสาม ปีนะฮะเป็นแบบผู้ใหญ่หลายท่านในเมืองไทยเนี่ยที่แบบจบมาแบบเรียกว่า ยี่สิบสาม ปี สิบ ปีที่แล้วเนี่ยรอดกาเซียเป็นคนอ่าน ยังมีบางคนที่แบบเรียกว่าจบมา เอ็ม ไอ ที แล้วตอนลูกตัวเองสมัครนะฮะ เพราะก็ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านใช่ไหมผ่านมาก็ยี่ ยี่ ห้า ยี่หกปีเนี่ย ถึงเวลาลูกตัวเองสมัคร ก็ Rod Garcia เป็นคนเดิมอ่านเคยอ่านของคุณพ่อมาก่อน คราวนี้ก็อ่านของคุณลูกนะครับ แต่ Rod Garcia ได้เกษียณละเกษียณไปปีที่แล้ว พอ Rod Garcia เกษียณเนี่ย เปลี่ยนแปลงมากตัว เอ็ม ไอ ที Sloan นะครับ attitude mindset ก็จะมาจากทางด้าน Donna Levinson คนต่อไปนะเรา Donna Levinson ก็เป็นนามสกุลอย่างนี้ที่เห็นจะเป็นนามนามสกุลที่แบบเป็น Jewish นิดหนึ่งนะฮะ Rod Garcia background คืออะไรเป็นคนฟิลิปปินส์นะคำว่ากาเซียที่เป็นออกเป็นเชื้อสายสเปนเพราะสเปนเคยเคยยึดครองฟิลิปปินส์มาก่อนใช่ไหมจริงๆ Rod Garcia เป็นคนฟิลิปปินส์ก็เป็นคน Southeast Asia นี่แหละเขาเลยรักคน Southeast Asia รักคนไทยมาก บางรุ่นของ Rod Garcia เนี่ยรับไปแบบ สิบ กว่าคนคนไทยแบบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คนเลยเยอะมาก ช่วงนี้ถ้าจะยากละนะถ้าจะยาก so เอ็ม ไอ ที ก็จะคือจะยากขึ้นเพราะมันจะเป็นยุคของ Donna Levinson แต่ว่าเราก็ต้องจับจุดให้ได้ว่า Donna Levinson เขาชอบอะไรและแตกต่างกับ Rod Garcia ยังไงนะฮะต่อมามี Blair Mannix นะฮะ Blair Mannix เนี่ยก็อยู่ที่ Wharton Business School ถือว่าอยู่ค่อนข้างยาวนานก่อนหน้าเนี่ย Wharton เนี่ยยุคก่อนแบลนี่ถือว่าเป็นยุคค่อนข้างวิกฤต มีการเปลี่ยนแปลง Director of Admissions เยอะมากในช่วง สิบ ปีคิดเปลี่ยนประมาณสัก สี่ห้า คนนะฮะ เยอะมาก ถือว่าไม่นิ่ง แต่พอแบลเข้ามาค่อนข้างนิ่ง และเขาเป็น career มาทางด้านของ admissions นะครับ แบลก็ introduce innovation มาเยอะนะครับในการคัดเลือกคน เช่น Wharton ก็จะขึ้นชื่อว่า interview ของเขาไม่ได้เป็น interview ธรรมดา แต่เป็น interview แบบเป็นเชิง group interview group interview นี่หมายความว่าเอานักเรียนหรือผู้สมัครเนี่ยที่เป็นคู่แข่งกันเนี่ยเขามาอยู่ในห้องเดียวกันอยู่ในโต๊ะเหมือนคล้ายๆกับโต๊ะboardroom ให้โจทย์หนึ่งอย่าง ให้โจทย์หนึ่งอย่างไปแล้วก็เรียกว่าอ่ะให้ดีเบตกันให้นำเสนอให้ pitch กัน pitch กันแต่ละคน one minute pitch แล้วก็ดีเบตกันเลยตรงนั้น แล้วก็หน้าที่ของกรรมการ Wharton ทำอะไร ก็คือ evaluate แต่ละคนเป็นไงบ้างนะฮะเราก็ต้องมาตีโจทย์ให้ได้ว่าสิ่งที่เขา evaluate หรือสิ่งที่เขาประเมินนั้นคืออะไร เขาบอกเลยว่า record ของทาง เอ โอ ถ้าหากเด็กได้เรียกไปสัมภาษณ์ Wharton Group Interview Record ของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเรา train ได้จนถึงขั้นที่ว่าไปถึงและยังไม่มีใครเคยพลาด ไม่มีใครเคยไป interview group ซึ่งมัน intense และมันแบบเรียกว่าเครียดมากนะฮะ มันน่าตื่นเต้นมากเพราะเจอคู่แข่งบางคนก็โหดโหดเจอคนอินเดียพูดโอ้โห หรือเจอคนสิงคโปร์ที่แบบโอ้ภาษาอังกฤษแรงๆมากเลยนะฮะ พวกนี้เราสามารถที่จะวางตัวแล้วก็สู้ได้จนได้รับเลือกนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีใครพลาด ต่อลงมาข้างล่างด้านซ้าย Chad Losey นะฮะ Chad Losey ก็เข้ามาเรียกว่าเป็นอีกยุคหนึ่งที่ต่อจากทาง ดีเลียโพนะฮะที่ซึ่งเคยเป็น head ของ admissions ของที่ Harvard Business School มาก่อน Chad Losey นี่ก็เป็นเด็กเก่าของ Harvard Business School ที่เหมือนกัน เป็น former student แล้วไม่ได้เป็น former student ธรรมดานะฮะ เป็น Baker Scholar ด้วยนะฮะ Baker Scholar คือ top ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช บี เอส คิดดูขนาดไหนเก่งมากนะฮะ เรียนอยู่ที่ Harvard Business School ยังไม่พอยังเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่นั่นด้วยนะฮะ Baker Scholar แล้วก็ออกไปทำงานที่ Bain นะฮะทำงานที่ Bain อ่า Consulting เนี่ยฮะที่เป็นหนึ่งใน top สาม Consulting ของโลก แล้วก็ถูกเชิญกลับมาเป็น Director of Admissions ของที่ Harvard Business School หลายคนก็จะถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เด็ก Bain มี advantage กว่าหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้น แต่ว่าเด็ก Bain ก็มีได้นะครับ แบบปีนี้ยกตัวอย่างปีนี้ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ เด็ก Bain ที่สมัคร first round ไปก็ไม่ติดนะฮะ ก็ไปเป็นติดบริษัท consult อีกอันหนึ่งนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะครับเวลาเขาดูเขาดูกันแบบแฟร์ๆไม่ได้ดู ไม่ได้ดูกันเรียกว่าแบบโอ้เป็นให้ให้ background คล้ายกันหรือว่าแบบไปลำเอียงชอบบริษัทไหนจะไม่มีอย่างนั้นนะฮะ ก็ดูเป็นคุณภาพ so ยังสู้ได้นะครับ ขอให้ quality ของแอปพลิเคชันที่เราส่งไปเนี่ยใช้ได้ และสุดท้ายของโคลัมเบียโคลัมเบียนี่ก็ Michael Robinson background เขาก็จะดูเรื่องของ diversity อะไรอย่างนี้มาก่อนเขาจะดูเรื่องของ diversity background จะพาคนดำคนที่แบบไม่ใช่เป็น majority ไม่ใช่เป็นคนขาวอะไรเงี้ยนะฮะเขาจะดึงมาแต่ตอนนี้เขาเป็น admissions director ก็จะก็จะดูค่อนข้างทั่วโลกนะฮะ ซึ่งช่วงหลังตัวโคลัมเบียเนี่ยก็จะมีเปิดตัว J-Term ซึ่ง popular มากสำหรับนักเรียนไทยนะฮะ ตัว J-Term ก็จะเข้าง่ายกว่านิดนึง เพราะว่ามันจะไม่มีช่วงซัมเมอร์ไม่มีช่วงที่แบบจะได้ไป internship มันจะเรียนตลอดยาวทั้งทั้งซัมเมอร์นะฮะ เปิดเทอม January เรียนทั้งซัมเมอร์แล้วก็เริ่มปี สอง ทันทีเลยโดยไม่มีเบรกนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรามี background ที่แบบมี corporate sponsor อยู่ หรือว่าเรามีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้ว เราไม่ได้ไม่ได้เน้นที่จะต้องหาที่ฝึกงาน ก็เป็น option ที่ดีนะครับ ที่มันง่ายกว่าเพราะอะไร เพราะคนส่วนใหญ่ที่อเมริกาเนี่ยเวลาเขาสมัครนะฮะเขาต้องการ internship เพื่อที่จะเป็นโอกาสที่จะให้เขาหางานได้นะครับ ทีนี้ใครที่แบบต้องการ internship เพื่อหางานเนี่ยเขาก็จะไม่สมัคร J-Term ตัวนี้ก็เลยทำ pool หรือคู่แข่งเนี่ยลดลงเยอะมากนะครับ เขาก็เลยใช้เป็นตัวที่เรียกว่า essentially ตัวที่แบบรับเด็กอินเตอร์มาค่อนข้างเยอะผ่าน J-Term เด็กไทยส่วนใหญ่ก็ประมาณเรียกว่า เก้าสิบ plus เปอร์เซ็นต์สมัครเข้าไปทางด้านนี้นะฮะ โอเค คราวนี้ก็คือแต่ละคนอาจจะมี attitude อาจจะมี mindset ที่แบบแตกต่างกันไป แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งที่เป็น uh, bottom line คำว่า bottom line คือ uh, common ground หรือ common thread เนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกๆคนก็พยายามมองหาอยู่นะครับ มันคืออะไรบ้างนะฮะ สิ่งที่เขามองหาอยู่พี่ไซสรุปง่ายๆนะครับ เป็น สี่ เรื่องนะฮะสี่ สี่ area หรือ สี่ topic สิ่งแรกเลยนะ อันที่ หนึ่ง คือ ในใน part qualitative นะครับใน part quantitative นี้ดูว่า you เรียนได้แล้วหรือยังนะฮะก็คือเอาเอาคนที่แบบพอเรียนได้คะแนนสูง จี พี เอ ดี อะไรต่างๆนานา พอ part ที่ สอง qualitative คำถามแรกคือ เราจะได้อะไรจากคุณในมุมกลับก็คือว่า you สามารถที่จะ contribute อะไรให้กับมหาวิทยาลัย ให้กับโปรแกรม ให้กับเพื่อนๆ ให้กับ professor ได้ ตอนคุณเป็นนักเรียน และตอนคุณเป็น alum ด้วยเหมือนกันนะฮะนี่คือในส่วนของ contribution เนี่ย you contribute อะไรได้บ้าง อันที่สอง you เก่งขนาดไหน you เจ๋งขนาดไหน you เหนือชั้นกับคนที่แบบมาจาก background ใกล้เคียงกันกับ you แค่ไหน ซึ่ง background เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของประเทศ เรื่องของอุตสาหกรรมก็ได้นะฮะจะสังเกตว่าถ้าคุณเป็น banker คุณเป็น auditor หรือคุณเป็น consultant เนี่ย คุณต้องโชว์ให้ได้ว่าคุณเป็น banker หรือเป็น consultant หรือ auditor ที่เจ๋งกว่าคนอื่นในวงการนี้อย่างไรนะคุณต้องเจ๋งกว่าสิ ใช่ไหมเพราะอะไรที่เขาน้อยเขาก็เลยต้องการคนที่เจ๋งที่สุดใน area นั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็ต้องสามารถ demonstrate ให้เขาได้ ต่อมาอันที่ สาม จบไปแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จแค่ไหน จบไปแล้วคุณจะรุ่งหรือเปล่า หรือคุณจะกลับมาแล้วเป็นเรียกว่าพนักงานตอกต่อยหายไปในองค์กรนะถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็เปลืองที่เขาใช่ไหมเขาต้องการคนที่จบไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบไป achieve อะไรที่แบบสร้างสร้างชื่อเสียงประสบความสำเร็จ แล้วก็ eventually hopefully อาจจะ donate ให้เขาด้วยเหมือนกันนะ donate ตังกลับมาให้เขาด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเขาต้องการคนที่เขาจะได้ภูมิใจสุดท้ายนะอันที่ สาม แล้วก็อันที่ สี่ คุณเป็นคนที่น่าสนใจเข้าสังคมคุณ interact ได้หรือเปล่านะฮะไม่ใช่แบบเรียกว่าเป็นโอ้โห machine ทำงานประสบความสำเร็จแต่แบบไม่คบคนไม่อะไรอย่างนี้เลย อันนี้ก็ไม่โอเคนะฮะเขาต้องการที่จะสร้าง community สร้างสังคมให้ได้ดีนะครับส่วนนี้คือ สี่ area หลักๆนะครับอันแรกคือคุณ contribute อะไรได้บ้างนะครับคุณอะไรมาแชร์สร้าง value ให้อะไรอะไรให้ได้กับทางตัวองค์กรนะครับ คุณฉลาดคุณเก่ง เจ๋งกว่าคนอื่นที่อยู่ในแวดวง background คล้ายกันกับ you แค่ไหนนะครับ ในอนาคตคุณจะรุ่งขนาดไหน คุณจะประสบความสำเร็จแค่ไหนบ้าง แล้วก็ สี่ คุณเรียกว่า friendly คุณสามารถที่จะแบบช่วยเหลือ คุณสามารถที่จะแบบ interact กับคนอื่น ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเก่ง แต่แบบไม่แชร์ก็ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมาใช่ไหมคุณจะต้องสามารถแชร์ได้ด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น สี่ area ที่เขาดูกันนะครับเขาดูตรงไหนอย่างไรบ้าง ตรงนี้มีเฉลยคร่าวๆนะครับ เฉลยคร่าวๆว่าในส่วนของ contribution นะสิ่งที่ you มาแชร์ได้ อาจจะดูเป็นเรื่องของ background อยู่ เช่น อยู่อยู่ในวงการไหนนะฮะอยู่อยู่ใน background อะไรที่แบบดูน่าสนใจดูแบบแตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่านะฮะบางทีเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าถ้าหากเรามาใน field ที่แบบคนสมัครกันเยอะนะฮะ เช่น banking เช่น consulting เนี่ย การที่เราจะเด่นขึ้นมาในเรื่องของ contribution เนี่ย บางทีอาจจะยาก ถ้าเป็นแบงก์ก็จะต้องมีเทียบกับแบงก์อินเตอร์แบงก์แบบเรียกว่า ไอ บี ทางด้าน finance มันก็มีtop สุดตั้งแต่แบบ private equity venture capital นะฮะ แล้วก็ลงมาเป็นพวก investment banker ที่ดูแลเรื่องพวก เอ็ม แอนด์ เอ ไอ พี โอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เลยลงมาจนถึงแบบ commercial banking อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ local commercial banking ก็น่าจะแบบเล็กสุด basic สุด เราจะเด่นอย่างไร เราจะมีอะไรไป contribute ให้ได้ so background ตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันต้องเลือกให้ดีนะฮะหลายคนจะแนะนำว่าให้ทำบริษัทที่แบบคนส่วนใหญ่ทำกันไม่ใช่ไม่เห็นด้วยไม่ใช่มองว่าเราเลือกในสิ่งที่แบบทำให้เราไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย โอกาสที่เราจะโดดเด่นและโอกาสที่เราจะ contribute อะไรได้ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมากกว่า และตรงนี้จะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการเข้าได้มากกว่านะครับเพราะในเรื่องของการที่เรา consult ที่ เอ โอ เนี่ยเรา consult ในเรื่องของ career direction ด้วยทิศทางขององานการของเราทิศทางของ direction ของ career path ของเราเนี่ยวิสัยจะช่วยดูแลให้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้คือ contribution แล้วก็จบไปแล้ว alumni นะ as an alumni เราจะสามารถ contribute อะไรได้บ้าง อันที่สอง ฉลาดแค่ไหนดูจากอะไรครับ ก็ดูจาก professional achievements นะผลงานของเราที่เราได้ achieve ที่เราได้ present ออกมานะครับ อันที่ สาม ดูเรื่องของ goals นะฮะ ก็คืออนาคตคุณจะประสบความสำเร็จแค่ไหนเนี่ย ดูเรื่องของ goals ว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะ ambitious แค่ไหน ambition นี่สำคัญมาก ไม่ใช่กลับมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมกลับมาแล้วก็ต่อยอดอะไรเงี้ยนะฮะ พวกนี้ goal แบบ basic มากนะครับ เดี๋ยวจะมียกตัวอย่างว่า goal ไหนดี goal ไหนไม่ดีด้วยนะฮะ แต่ว่าทั่วไปถ้าเราดูแค่ goal เฉยๆเนี่ย มันต้อง ambitious แต่มันก็ต้อง credible ด้วยเหมือนกันนะฮะ มันต้องมีพยานว่าแบบเราประสบความสำเร็จทางด้านนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะ ต่อมาเรา interact ได้แค่ไหนก็จะดูเรื่องของกิจกรรม interest ว่าเราเป็นคนแบบไหนนิสัยส่วนตัว personal เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนในการวางแผนสิ่งเหล่านี้นะครับ ทางตัว เอ โอ ก็จะช่วย plan ให้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวน้องแต่ละคนนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาดูอะไรกันนะครับ เรามาดูในเคสของแต่ละคนที่แบบกำลังเตรียมตัวสมัครไปนะครับ แล้วก็ by the way ตรงนี้เนี่ย work แล้วก็ apply กับแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี เอ แอล แอล เอ็ม หรือว่า engineering หรืออะไรก็ตามนะฮะ So ทุกคนต้องการหาคนเก่ง คนที่ contribute ได้ แล้วก็คนที่แบบอนาคตจะรุ่งนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่แบบน่าคบนะก็คือ สี่ อย่างนี้basic นะฮะ standard ทุกที่ต้องการ คราวนี้เรากลับมาดูที่ตัวเราเองนะครับ สิ่งแรกเอกสารชิ้นแรกที่พี่อยากให้ทุกคนลองนึกภาพเอาเข้ามาในหัวนะครับ คือตัว resume นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มด้วยการทำ resume test กันมา test ดูว่า resume ของน้องแต่ละคนเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ so เรามาดูเลยในเรื่องของ A O's resume test นี่เป็นยังไง A O's resume test เนี่ยคือเป็นการ check up ดูว่า resume ของน้องเนี่ยโอเคหรือเปล่า เรียกว่าทำให้เราดูเด่นดูดีแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ผู้ที่คัดเลือกเนี่ยต้องการหรือเปล่านะครับ หรือเขียนไปแล้วเราขาดทุน เขียนไปแล้วก็นึกไม่ออกว่าเราเป็นใครนะฮะ so ให้ทุกคนนึกภาพ resume ตัวเองตอนนี้นะครับ ลองนึกภาพ bullet point ในทุกอย่างแต่ละอย่างที่ใส่เข้าไปนะฮะ test อันแรกเขาเรียกว่า colleague test colleague คือเพื่อนร่วมงานของเรา ถ้ายกตัวอย่างนะครับ resume ของเรา accident ให้ฉีกชื่อของเราออกไปจากข้างบนชื่อที่อยู่ออกไปนะฮะ แล้วก็ทำหล่นที่ไหนสักแห่งหนึ่งในออฟฟิศในแผนก และคนดูจากตัว bullet point เนี่ย สามารถที่จะ identify ได้ไหมว่าเป็นของเรา หรือมันเป็น bullet point ที่ใครคนอื่นในทีมก็เขียนได้เหมือนกันนะฮะถ้ามันเป็น bullet point ที่แบบ colleague หรือเพื่อนร่วมงานเราเนี่ย ขอคัดออกมาแล้วก็ paste copy and paste เข้าไปใน resume เขาแล้วยัง work เนี่ย แสดงว่า bullet point เหล่านั้นหรือ description เหล่านั้นเนี่ย fail แล้วมันใช้ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ เพราะอะไร เพราะมันไม่ทำให้เราดูโดดเด่นขึ้นมา มันเป็นอะไรที่แบบเวลาคนอ่านเนี่ยก็จะนึกภาพไม่ออกนะสมมุติเราเป็น auditor เราบอกว่างานของเราคือไป client side ไป audit เอกสาร ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น receivable หรือ payable หรืออะไรก็ตามนะเราไปทำ audit พวกนี้ แล้วก็รายงาน present อะไรเงี้ย พวกนี้เป็น job description เราไม่ต้องการ job description เราต้องการเป็นลักษณะของ achievements นะฮะส่วนถ้า bullet point เราเนี่ยเพื่อนเราดึงไปใช้ได้เลย หรือว่าเหมือนกับว่าเราดึงมาจากของเพื่อน อันนี้ fail ขาดทุนนะฮะกรรมการที่อ่านเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าเราเป็นใครเราเก่งอย่างไร ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างเขาเริ่มดูตั้งแต่ resume แล้วว่าเก่งกว่าคนอื่นอย่างไรนะฮะถ้าตรงนี้ไม่ผ่านก็ถ้าดูไม่ออกดูเหมือนคนอื่นไปเลยก็คือ fail นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่ สอง คือ time frame test time frame test คืออะไร ดู description ของเราเหมือนกันผลงานของเราในแต่ละ job นะในนี้เราเน้นในเรื่องของ experience นะครับ ในเรื่องของ job ถ้าเราใส่ bullet point เข้าไปเนี่ย ให้ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถ้าหากสิ่งที่เราเขียนไปเนี่ย สมมุติเราทำงานมาปีกว่าใช่ไหม ถามตัวเองเลยว่า แต่ละอย่างที่เราเขียนเนี่ย เราสามารถที่จะเขียนไปได้ตั้งแต่เดือนแรกหรือเปล่า หรือ สอง เดือนแรกของการทำงาน ว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง ถ้าเขียนได้ตั้งแต่ สอง เดือนแรกนะฮะ มันคือ job description และยิ่งแย่คือผ่านไปแล้วปีกว่า แล้วมันยังเหมือนเดิม คืออะไรครับ คือเราเป็นคนไม่มีผลงาน ไม่มี achievements ไม่ได้ ใน resume ควรจะต้องมี results ด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นระวังอย่างยิ่ง resume ไม่ใช่ที่ที่ให้เขียน job description คุณไม่ต้องอธิบายหรอกว่า auditor ทำอะไร banker loan officer consultant บทบาทมีอะไรไม่ต้องอธิบาย คุณเจาะลึกลงไปเลยว่าคุณทำอะไรในบทบาทนั้นนะฮะใส่ไปเลยเป็นเคส ใส่ไปเลยเป็น detail เวลาพี่ไซเล่าอย่างนี้หลายคนก็จะตกใจว่า เฮ้ยได้ใส่รายละเอียดไปหมดเลยเหรอพี่ไซถ้าไม่ใส่แล้วคุณจะใส่กว้างๆไป คุณก็ขาดทุนนะฮะคุณต้องใส่เป็นเคสไปเลยนะอาจจะไม่ต้องระบุชื่อของ client หรือชื่ออะไรก็ได้ แต่คุณต้องมีdetail ใส่เข้าไป แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเราเจอปัญหาอะไรบ้างเราแก้ แล้วเรามีผลอะไรออกมานะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยลองมาดูสิ่งที่เรซูเม่เวลาเราส่งไปแล้วเนี่ยเขาเราจะเจออะไรบ้างและสิ่งที่ควรจะไฮไลท์มีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเรซูเม่นึกภาพโดยเฉลี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยถ้าสมมติสมัครงานทั่วไปนะฮะคนที่อ่านเรซูเม่เขาจะสแกนเรซูเม่แล้วแค่ หก วินาที on average นะครับแต่ถ้าเป็น MBA โอเค pool อาจจะเรียกว่าน้อยกว่าแบบ random ที่แบบสมัครมากันหลากหลาย อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยอาจจะ สิบห้า วิ ยี่สิบ วินาทีอะไรเงี้ยในการอ่านเรซูเม่เพราะนั้นทุกอย่างต้องแบบไฮไลท์ขึ้นมาชัดเจน สิ่งที่ควรไฮไลท์ที่สุดคืออะไรครับ ก็คือตัว section ของ experience หรือประสบการณ์ทำงานนั่นเองนะฮะประสบการณ์ทำงานเนี่ยต้องไฮไลท์เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาจะเรียกว่า extract แล้วก็ประเมินตัวคุณสมบัติ ความสามารถความเก่งความโดดเด่นของเรานะฮะ แล้วก็ใน experience เนี่ยให้เน้นเป็น achievements นะครับ ไม่ได้เน้นเป็น job description ระวังอย่าเป็น job description ขอย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าระวังอย่าใส่เป็น job description เพราะว่า you เขียนอย่างนั้น คือ you เขียนให้ทุกคนในทีมนะฮะ อย่าไปทำ job description คุณต้องเขียนเป็นผลงานของคุณ โครงสร้างในการเขียนผลงานคืออะไร คือใช้ framework STAR นะฮะ framework STAR คือ situation คืออะไร task ของเราที่เราตั้งว่าเราจะต้องทำคืออะไร situation ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นปัญหาด้วย situation challenge problem เนี่ยอันเดียวกันนะฮะ แล้วก็ STAR ตัว T ก็คือ task เราจะไปในทิศทางไหน เราจะแก้ในลักษณะไหนนะฮะ action เราทำอย่างไร เราโน้มน้าวคนอย่างไร เรา convince ยังไง เราคำนวณอะไร เราดีไซน์อะไรออกมาที่เป็น solution และต้องมี results ด้วยเหมือนกัน ผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง ดีกว่าเดิมอย่างไร ประหยัดเวลาประหยัด cost ลงไปเท่าไหร่ หรือเพิ่ม productivity ขึ้นมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ นั่นคือ result ที่เราจะต้องมีในแต่ละ bullet point ที่เราเขียนไปครับ detail ขนาดนั้นเลยนะฮะ เพราะอะไรตรงเนี้ยแต่ละอย่างเนี้ยมันจะเริ่มเป็นพื้นฐานเราต้องเริ่มจาก resume แล้วก็เราจะได้เริ่มคิดว่าเราจะดึง achievement อันไหนเนี่ยมาขยายความให้เป็นออยู่ใน personal statement หรือในตัว essay ของเรานะครับ ต่อมา volunteer activity นะครับ พวกกิจกรรม extra curricular ทั้งหลายแหล่เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ หนึ่ง ครั้งในอดีตประวัติศาสตร์ เป็นโบราณวัตถุไปแล้ว เป็นหนึ่งอีเวนท์ที่เคยเกิดขึ้น ช่วงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จบไปแล้ว ค่ายอาสาบ้างโครงการแบบอะไรจุฬาวิชาการอะไรต่างๆนานา มีหนึ่งอีเวนต์หนึ่งครั้งจบไปแล้วนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรละ ตรงนี้ไม่ได้มี value อะไร add ขึ้นมา เราต้องเข้าใจว่าเวลามหาวิทยาลัยเขาคัดเลือกนักเรียนเนี่ย เขาต้องการ extra curricular เพราะอะไร เขาต้องการ extra curricular เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถที่จะมา contribute อะไรได้บ้าง เรามีอะไรที่เราน่าเราสนใจแล้วมันน่าสนใจแค่ไหน แล้ว you จะเอามาแชร์ได้เพราะมันควรจะเป็นอะไรที่ ongoing เป็นอะไรที่ active ปัจจุบันอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็น สี่ อย่างที่เราควรจะต้องโฟกัสในเรื่องของ resume ให้ดีนะครับ คราวนี้เพื่อที่จะให้เตรียมไอเดียขึ้นมานะพี่ใส่แถมให้ สอง อย่างข้างล่างนะครับสองอย่างข้างล่างเนี่ยในที่เรา list ไป อันแรกคือคุณสมบัติอะไรบ้างที่เผื่อเราจะต้องไปเลือกอตัว achievement สมมติเรามีผลงานเยอะใช่ไหมฮะ มีหลาย project หลายเคส เราจะโชว์มุมไหนอย่างไรเนี่ย ลองให้ไป search คำ phrase นี้ leadership core competencies นะฮะ leadership core competencies สามคำนี้ Google ไปเลยแล้วเขาก็จะมี list ออกมาให้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วลองไปนั่งสะท้อนดูว่าในการทำงานของเรา ในการที่เราจะทำโปรเจกต์อะไรที่ผ่านมาเนี่ย มีตรงจุดไหนบ้างที่เรา sort of สะท้อน competencies เหล่านี้นะคุณสมบัติเหล่านี้ คุณสมบัติเราจะต้องเริ่มออกมาจากในแต่ละ bullet point แล้วนะครับเป็นดูตรงนี้เป็น guideline เพราะอะไร นี่คือ guideline ที่ทาง top schools ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็ตาม เขาก็มองหาคนที่จะเป็น potential leader ในอนาคต เพราะนั้นเขาจะดู leadership core competency แต่ว่าจะต้องเสนอจากการยกตัวอย่างนะต้องเล่าให้เขาฟังโดยโดยการยกตัวอย่างไม่ใช่อยู่ดีๆเคลมไปเลย โอ้ I have like great teamwork skills I have great negotiation skills ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเราจะเราไม่ได้พูดตรงๆนะฮะเราจะต้องยกเป็นตัวอย่างแล้วเขาต้องไปสรุปออกมาเองได้ว่า อ่ะมี competency เหล่านี้นะครับเสร็จแล้วเราไปเริ่มที่ competency แล้วก็นึกย้อนกลับไปว่ามีผลงานไหนหรือ project ไหนอะไรที่เราทำที่เรียกว่าสะท้อนถึงสิ่งนี้นะเราก็เขียนไปแล้วให้เขาไปตีความว่าเป็น competency อันไหนได้นะครับ ต้องพูดแบบอ้อมๆนิดนึง เป็นการยก evidence ให้เขา อันต่อมาก็คือในเรื่องของการนำเสนอนะฮะในแต่ละ bullet point ของแต่ละคนควรที่จะเป็น action verbs อันนี้ก็ไป Google เหมือนกันง่ายๆคำว่า action verb เต็มเยอะไปหมดเลยนะฮะ resume action verbs ควรที่จะเริ่มนะฮะห้ามใช้คำแบบ basic เช่นแบบ help to อะไรเงี้ยไม่เอา มันฟังไม่รู้เรื่อง help to อะไรแบบยกน้ำชาให้หรือเปล่าอะไรใช่ไหมฮะ คือเราต้อง active develop proposed initiated อะไรเงี้ยนะควรที่เป็น action ลักษณะนั้น negotiate negotiated persuaded อะไรเงี้ยนะได้นะครับ So this is the resume นะครับ so ตรงนี้ resume เป็นหัวใจ และก็จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง มันเป็นการประมวลว่า career path ที่อยู่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง and that's why a lot of times เวลามาเริ่มคุยกันกับพี่ไซเริ่มคุยกับที่ A O นะฮะ เราจะเริ่มต้นที่ resume อยู่เสมอ จะได้ดูภาพกว้างและพี่ไซจะคอมเมนต์จากมุมมองของทางกรรมการเลยนะฮะ ว่าเขามองว่าจุดไหนยังไง มีช่องว่างตรงไหน หรือว่ามีเรียกว่า transition ที่แบบแปลกๆไหมทำไมจากงานนี้ย้ายมางานนี้มันมีเหตุผลยังไงต้องตีความยังไงบ้าง เราจะต้องมาเรียกว่าอธิบายให้ได้ทุกจุดไม่ให้เกิดคำถามนะครับส่วน resume เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่ม identify แล้วว่าเราเด่นในเรื่องไหนบ้าง เราจะมีอะไรที่มา contribute ให้ได้นะฮะ แล้วก็ flow ทิศทางของ ตัว resume ของเราเนี่ยจะพาไปใน direction ไหนในอนาคต มันก็จะเป็นพื้นฐานหรือเป็น evidence ว่า goal ที่เราตั้งไว้ได้เนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะฮะ so ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเวลาเราเริ่มตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่มจริงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ initial assessment ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของการเข้ามาทำเป็น resume workshop นะฮะ พอจากตรงนั้นเนี่ย flow ของทาง process ของทาง A O เนี่ยก็คือจะมีการทำ positioning based on ตัว resume เนี่ยว่าเราเด่นยังไง based on background ของเราอาจจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า ยังมี gap ยังมีช่องว่างตรงไหนบ้าง พูดง่ายๆคือเอา resume มาแล้วเราทำ SWOT analysis กันนะฮะ แล้วดูว่ามี opportunity อะไรที่เราจะพัฒนาต่อไปได้ เราจะมีทำถึงเรียกว่า career coaching ด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยเดินหน้าต่อไปในช่วงอาจจะ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ยเราควรจะต้องพัฒนาตรงจุดไหนยังไงบ้าง เพื่อที่จะเสริมเข้าไปใน resume เราได้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นถึงเราจะค่อยเริ่มเขียนนะครับ process ก็มี first editor senior editor แล้วก็มีเข้า committee นะฮะ แล้วก็จะพอทุกอย่างพร้อมส่ง แล้วก็จะมีการ coaching interview กัน ช่วงตลอดระยะเวลาที่ work ด้วยกันกับที่ A O นักเรียนทุกคนก็จะมี Line Group นะที่จะมีพี่ไซอยู่เสมอ แล้วก็ทางทีมงาน เดี๋ยวจะมีเล่าเรื่องทีมงานว่ามีใครบ้างนะ เข้ามา involve ด้วยเหมือนกัน พวกนี้ก็จะเป็นอาจารย์จากอเมริกาซะส่วนใหญ่แต่ base ในเมืองไทยนะฮะทุกคนแบบ local หมด แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านของการทำ admissions โดยตรงมาหลายปีกันนะครับ